มีคนเขาสงสัย ว่าทำไม ชื่อของอามาตย์ปัจจุบันเนี่ย เป็นชื่อเดียวกับหลวงพ่อปัญญา ที่จริงชื่อของคำว่า ปัญญาเนี่ยเป็นชื่อ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระ ประทานแก่หลวงพ่อ ปัญญา ท่านได้เป็นพระราชาคณะใน ราชทินนามว่า ปัญญานันทมุนี และหลวงพ่อก็เลื่อนไปตามลำดับจนถึง พระพรหมมังคลาจารย์ ท่านมรณภาพ ครบ1 ปี ก็มีพระมหากรุณาธิคุณ พิจารณา ให้ พระราชาคณะเกิดขึ้นหนึ่งรูปก็คือ อาตมานี่เอง ก็ไปเอาชื่อเดิมของพระราชาคณะที่แต่งตั้งหลวงพ่อปัญญาแหละ มาแต่งตั้งให้ กับอาตมาว่า ปัญญานันทมุนี ส่วน ชื่อของวัด ก็เป็นชื่อที่ ลูกศิษย์ขอ ความเมตตาจากหลวงพ่อว่าขอชื่อคำว่าปัญญานันทะเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อวัด เพราะให้คนทุกคนที่เข้ามาในนี้เนี่ยขอให้เขาได้ ปัญญา ดังนั้นจึงให้ชื่อว่า วัดปัญญานันทารามคืออารามที่มีความ อิ่มใจชื่นใจกับเรื่องของปัญญา นั้นเมื่อเราเข้ามาวัดปัญญาเนี่ยต้องมาแสวงหาสติปัญญา ไม่แสวงหาเรื่องความงมงายจึงขอเอาชื่อนี้ไว้รับรองในความเป็นผู้มีปัญญา ดังนั้นขอให้ทุกท่านจงได้ ไม่แปลกใจ ในการที่จะเรียกว่า มาเป็นพระปัญญานันทมุนี ก็ขอให้ทุกคนจงเข้าใจในนามนี้ว่าเป็น นามที่เป็นมงคลใครเข้าไปเกี่ยวข้องใครเข้าไปรับรู้ก็จะรู้ว่าเราช่วยกันฟื้นฟูสติปัญญาของกันและกันให้เป็นที่พึ่งของชีวิตอย่างแท้จริงเจริญพร